Cash out, racks out, shorty got her ass out, flexing for the ground, rap singers with the tags out, talking like a bitch, so I'ma have to break the max out, talking like he rich, turns out his car's maxed out, ah. Pussy got tights, huh? You be mad when your bitch send me a text, huh? You be mad cause you're not as rich as a youngin' like me, and your bitch not as bad, huh?
คุณเคยประสบปัญหากับการเล่นยังไงก็ไม่โหดไหมครับ อย่างเช่นแบบนี้ เอาเลยครับกล่าวสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับนี่ก็ผมนะมิคิโอะคุงนะครับคือเมื่อกี้ก็เป็นรูปแบบเป็นภาพนะครับที่ผมเล่นไว้แล้วก็แบบกากเกลื่อนมากๆเลยนะครับคือเราก็จะมาสอนวิธีการแล้วกันนะว่าจะทำยังไงให้เราไม่กากเหมือนแต่ก่อนนะครับก็คือพัฒนาขึ้นมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยครับว่าวันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ เทคนิคก็มีอยู่ประมาณ5เทคนิคนะครับ5เทคนิคเท่านั้นที่ทำให้ทุกคนน่ะสามารถชนะ แบบว่าโดนรุมก็ยังชนะได้นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ไปได้เลย เหรอครับเทคนิคแรกก็คือการยิงให้คมนั่นเองนะครับยิงให้คมคือยังไงก็คือยิงยังไงก็ได้ให้มันตายภายในเม็ดเดียวนะครับก็คือ แบบสายไฮไลท์เลยนะครับก็คือการยิงหัวนะครับให้มันแบบคมที่สุดที่จะคมได้นะเว้ยมันเป็นเทคนิคอย่างแรกเลยที่ทุกคนต้องมีอ่ะในการแบบ1-1หรือว่า2-2อะไรอย่างงี้นะครับทุกคนต้องมีนะครับคือถ้าใครยังไม่รู้วิธีการแบบจะคมยังไงก็ไปดูคลิปเก่าของผมได้นะครับสอนแบบยิง DPI อยู่นะโอเคก็แบบว่าถ้าสมมุติถ้าเราแบบว่าถ้าเรายิงคมนะครับเราสามารถสวนศัตรูได้แบบ ยังไงก็สวนได้ยังไงก็ชนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวแบบไปดูคลิปสอนแล้วกันนะว่ามันจะมีอยู่นะครับในช่องผมนะครับไปดูกันได้นะโอเคไปเทคนิคต่อไปกันเลยครับ เทคนิคที่2นะก็คือการระวังหลังนั่นเองนะครับแน่นอนนะครับศัตรูมีเกินกว่า1ตัวนะครับเราต้องระวังหลังให้ดีที่สุดเลยนะครับเพราะว่าอาจจะโดนหล่อยหรือว่าอาจจะโดนแบบโดนล้วงหลังอย่างนี้ได้นะครับคือเราต้องระมัดระวังตัวให้มากที่สุดนะครับในการเล่นแบบโดนรุมนะครับโอเคไปเทคนิคต่อไปเลยนะครับ เทคนิคที่3ก็คือการตั้ง ice wall รอบตัวนะครับแน่นอนนะศัตรูมีมากกว่า2หรือว่ามากกว่า1นะครับคือเราต้อง save ตัวเองให้มากที่สุดนะครับนั่นคือการตั้ง ice wall ให้รอบตัวนะครับคือเราไม่รู้เลยว่าศัตรูจะมาจากหลังหรือว่ามาจากหน้านะครับคือการตั้ง ice wall รอบตัวเนี่ยเป็นการแบบชัวร์ที่สุดแล้วว่าเราจะปลอดภัยนะครับจากการโดนยิงนะ ไปเทคนิคต่อไปเลย เทคนิคที่4นั่นก็คือการเคลื่อนที่แบบสลับกันนะครับคือมันมีหลายรูปแบบนะเว้ยเทคนิคนี้นะคือการแบบเคลื่อนที่ให้ไม่ซ้ำกันหรือการเคลื่อนที่ให้ไวกว่าศัตรูนะครับคือการแบบเคลื่อนที่สับไปสับมาเพื่อให้ศัตรูงงนะครับว่าเราจะไปทางไหนคือถ้าเป็นผู้เล่นที่เก่งมากๆที่เรา1-1ด้วยหรือว่า2-1ด้วยเนี่ย คือเขาจะสามารถจับทางเราได้ง่ายมากนะเว้ยคืออย่างแรกเลยคือเราก็ต้องแบบ สลับสับเปลี่ยนวิธีการเล่นของเราไปเรื่อยๆนะครับคือห้ามซ้ำกันในแต่ละแมตช์นะอย่างเช่นเราแบบครั้งแรกเราโดดยิงฝั่งขวาอีกครั้งหนึ่งก็ไปโดดยิงฝั่งซ้ายได้นะครับคือสลับกันไปมานะพยายามอย่าเล่นให้มันแบบซ้ำกันนะครับเพราะว่ามันจะจับทางง่ายเนาะอาจจะโดนแบบยิงหัวง่ายนะครับโอเคนะ ก็ไปลองฝึกกันดูนะครับ
Miss me. Ballin' like Houston, ayy, feeling like Whitney. Yeah, I need a bag, bruh. Send it through quickly. I'm making his dog, like I'm in the big leagues. Yeah, told him I'ma hit it out of stands. I deserve another 100 bands.
เทคนิคสุดท้ายก็คือการ snap ยิงนะครับ หลายๆคนที่เป็นมือใหม่ก็จะอาจจะงงว่า snap ยิงมันคืออะไรนะครับ ก็คือการยิงแบบหลบอยู่หลัง ice wall นะครับนั่นคือการ snap ยิงตามคลิปนี้เลยนะครับ ก็คือการเดินไปข้างหน้าแล้วก็ยิง snap อย่างนี้นะครับ นี่คือการ snap ที่ถูกต้องนะเว้ย ประโยชน์ของมันก็คือการป้องกันเราถูกยิงจากศัตรู 50-60% เลยนะเว้ย คือมันสามารถป้องกันเราถูกยิงจากศัตรูได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบนะเว้ย คือมันเป็นเทคนิคส่วนตัวของผมที่ผมเอามาบอกเองนะครับ คือผมไม่ได้ไปดูใครมาไม่ได้ไปก๊อปใครมานะเว้ย คือผมไปดูแบบดู step ตัวเองแล้วก็มาลองพิจารณาตัวเองดูนะครับ แล้วก็มาลองสอนดูว่ามัน work จริงๆนะครับกับการเล่นแบบนี้นะครับ โอเค ใครที่ชอบคลิปวิดีโอก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการทำคลิปอะไรอีกมากมายเลย โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
So I need that go, y'all. Got hits when they throwing the fastball. Just too quick for it. Peeling off like the whip orange. Seen they effort is piss poor. I got too much I gotta tend to. Car payments and the rent due. Told y'all that I'm 6 foot, but with the money stacked, I'm 10-2. Too much that I've been through, so I put it all in that rear view. Clean money in a black whip. Got old problems with it from the rest. Had a few friends, but they suck in the past. I don't even trip when I'm thinking about that. Hopped in the whip and we all in black. Shawty wanna ride to the hop in the back. 0 to 100, seen the rev on the dash. They ain't catching up, dog. I'm moving too fast. I'm in the big leagues. Told her don't miss me. Ballin' like